เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะพามาดูรอยดำที่หลังนะคะ ซึ่งคนไข้ทำมาแล้ว 4 ครั้ง วันนี้เป็นครั้งที่ 5 เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ เคสนี้นะคะทำมาแล้ว 4 ครั้ง ก่อนมาทำนี่คือรอยดำเข้มมาก แล้วก็มาทำวันนี้ครั้งที่ 5 บอกได้เลยว่าจางลงเยอะมากๆค่ะ ซึ่งจุดที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะเป็นเงาๆที่หลงเหลือจากการเลเซอร์ไป 4 ครั้ง ก็จะมีจุดที่หายไป แล้วก็จะมีจุดที่ยังหลงเหลือจากวันนั้น แล้วก็จะมีรอยสิวบ้างประปรายนะคะ หลายคนถามว่าทำเลเซอร์เจ็บไหมบอกเลยไม่เจ็บนะคะ ความรู้สึกก็เหมือนมดกัดนิดนึง หลังทำเลเซอร์นะคะ ผิวจะชมพูชมพูเล็กน้อยในตำแหน่งที่เราย้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีสะเก็ดไม่เจ็บ ความรู้สึกแค่อุ่นๆ หลังทำเท่านั้นค่ะสำหรับครั้งที่ 5 ของเคสนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ รอยสิวไม่ว่าจะเป็นที่หลังหรือว่าที่หน้าสามารถหายได้เองไหมหายได้ แต่ใช้ระยะเวลานาน ยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งรักษายากนะคะ ฉะนั้นอย่าทิ้งไว้นะคะ มาเลเซอร์ที่เลอบัวคลินิกนะคะ